มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แผ่นดินไหวขนาด 2.4 เขย่าเชียงใหม่ ห่างจากตัวจังหวัด 80 กิโลเมตรค่ะ เมื่อเวลา 19:55 น.ของวันที่ 11 สิงหาคม กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานนะคะว่า เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 2.4 ลึก 4 กิโลเมตร ที่ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้กับแม่ฮ่องสอน ห่างจากตัวจังหวัดเชียงใหม่ 80 กิโลเมตร เบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ โดยหากมีรายงานความคืบหน้า ทางมติชนออนไลน์จะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ แผ่นดินไหวขนาด 2.4 เขย่าเชียงใหม่ ห่างจากตัวจังหวัด 80 กิโลเมตร อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ